Selena Gomez กับประเด็นดราม่าเรื่อง Chris Brown ในงาน สองพันยี่สิบสาม MTV Video Music Awards Troye Sivan ปล่อยเพลง Got Me Started พร้อมได้ PP Krit มาร่วมแจมในมิวสิกวิดีโอ ลือหนัก Lisa ปฏิเสธต่อสัญญากับ YG Entertainment ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับ มารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ทีเดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ Selena Gomez กับประเด็นดราม่าเรื่อง Chris Brown ในงาน สองพันยี่สิบสาม MTV Video Music Awards กลายเป็นดราม่าทันทีครับ เมื่อ Selena Gomez ทำหน้าเหมือนไม่สบอารมณ์เมื่อชื่อของ Chris Brown ถูกประกาศออกมาระหว่างการประกาศรางวัลในงาน MTV Video Music Awards ครั้งล่าสุดครับ โดยกว่าจะรู้ว่ากล้องถ่ายอยู่นะครับ ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ทันซะแล้วครับ เพราะว่าแม้ว่า Selena Gomez จะรีบเปลี่ยน mood และก็พยายามปรบมือนะครับ แต่ก็ไม่ทันการครับ ภาพของเธอกลายเป็นมีมไปทั่วโลกออนไลน์ครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นระหว่างที่ Selena Gomez ถูกจับภาพในช่วงที่มีการประกาศรายชื่อ ผู้เข้าชิงรางวัลวิดีโอเพลง อาร์ แอนด์ บี ยอดเยี่ยม และทันทีที่มีการประกาศชื่อของ Chris Brown ออกไป Selena Gomez ก็แสดงสีหน้าไม่ชอบใจอย่างเห็นได้ชัดครับ ก่อนที่จะรีบปั้นยิ้มแล้วก็ปรบมือ จนภาพดังกล่าวถูกวิจารณ์แล้วก็กลายเป็นไวรัลว่าปฏิกิริยานี้มันคืออะไรกันแน่ ตัวของ Selena Gomez เองยังเซ็งนะครับ แล้วก็เขียนข้อความบอกผ่าน Instagram Story ว่าขอสาบานเลยว่าชีวิตนี้จะไม่ขอเป็นมีมอะไรแบบนี้อีกแล้ว โดยชาวเน็ตต่างวิเคราะห์นะครับว่าสีหน้าของ Selena Gomez อาจจะมาจากประเด็นเก่าแก่ที่ Chris Brown เคยทำร้ายแฟนเก่าอย่างเรียนาจนยับเยิน แล้วก็มีภาพหลุดออกมาครับ จนกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวเรียกว่าภาพลักษณ์ทำร้ายผู้หญิงยังคงติดตัว Chris Brown มาจนถึงปัจจุบัน เพราะระยะหลังๆก็มีประเด็นคล้ายๆกันกับผู้หญิงอีกหลายคนครับ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ Selena Gomez ดูจะไม่ได้พยายามชี้แจงครับว่าทำไมถึงทำสีหน้าแบบนั้น แต่พูดถึงกรณีที่เธอไม่อยากเป็นมีมมากกว่าครับ ในขณะที่ Chris Brown เองก็ดูจะออกมาตอบโต้เรื่องนี้เช่นเดียวกันครับด้วยการโพสต์ Instagram Story หลังจากคืนประกาศรางวัล MTV Video Music Awards ว่า I'm the GOAT and you know it บอกชัดเจนว่าตัวเองยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและใครๆก็รู้ดี นอกจากประเด็นกับ Selena Gomez แล้วนะครับ Chris Brown ยังไปมีประเด็นดราม่ากับ Tinashe ในช่วงเวลาเดียวกันครับ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากที่ Tinashe ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอรู้สึกเสียใจกับการทำงานร่วมกับ Chris Brown ในเพลง Player ด้วยสาเหตุก็มาจากเรื่องฉาวที่ Chris Brown เคยก่อเอาไว้ครับ แต่ตัวของ Chris Brown เองก็ไม่ได้อยู่เฉยครับ ออกมาโต้ตอบ Tinashe ด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยการโพสต์คอมเมนต์แบบจิกกัดบน Instagram ว่าถ้าบอกชื่อเพลงของ Tinashe มา ห้า เพลงไม่ได้ก็สมควรไปตาย แบบนี้ทุกคนบนโลกก็คงจะต้องตายนะสิ Troye Sivan ปล่อยเพลง Got Me Started พร้อมได้ PP Krit มาร่วมแจมในมิวสิกวิดีโอ
He's got the personality, not even gravity could ever hold him down.
Troye Sivan ปล่อยซิงเกิลล่าสุดออกมาให้ได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วครับ กับเพลงที่มีชื่อว่า Got Me Started เป็นซิงเกิลที่ สอง จากอัลบั้มชุด Something to Give Each Other ผลงานอัลบั้มเต็มชุดที่ สาม ของเจ้าตัวครับ ที่แฟนๆ จะได้ฟังกันอย่างเต็มๆ ในเดือนตุลาคมนี้ครับ หลังจากปล่อยเพลงแรกของอัลบั้มใหม่ Rush ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟังกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และปล่อยทั้งมิวสิกวิดีโอพร้อมเวอร์ชันรีมิกซ์ให้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย Troye Sivan ได้ปล่อยตัวอย่างของซิงเกิลที่ สอง ออกมาให้ได้ฟังกันทาง TikTok ก่อนครับ และได้ปล่อยเพลงเต็มๆออกมาให้ฟังกันทุกช่องทางเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาครับ Got Me Started ยังคงเป็นเพลงอิเล็กทรอนิกส์ป๊อปที่เซ็กซี่ร้อนแรงตามสไตล์ของ Troye Sivan ครับ ด้วยท่วงทำนองที่ลื่นไหลกับเนื้อร้องที่ชัดเจนในความเป็นตัวของตัวเอง และอีกหนึ่งความพิเศษก็คือมิวสิกวิดีโอเพลง Got Me Started ยังได้มีการมาถ่ายทำกันถึงประเทศไทยอีกด้วยครับ กับภาพชีวิตกลางคืนในกรุงเทพทั้งร้านอาหารท้องถิ่น สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเวลาค่ำคืน ถนนหนทาง ร้านขายปลาทองข้างถนน ย่านท่องเที่ยวสุดฮิตอย่างเยาวราช รวมไปถึงการโชว์สเต็ปท่าเต้นแบบจัดเต็มของ Troye Sivan ก็ยังมีให้ดูในมิวสิกวิดีโอนี้ด้วยครับ แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไฮไลท์จริงๆในมิวสิกวิดีโอก็คงจะเป็นการปรากฏตัวของศิลปินนักแสดงดาวรุ่งจากประเทศไทยอย่าง PP Krit อำนวยเดชกรที่มาร่วมปรากฏตัวในผลงานชิ้นนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ เรียกได้ว่าเป็นมิวสิกวิดีโอที่สามารถเรียกเสียงฮือฮาได้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะจากแฟนๆชาวไทยรวมถึงแฟนๆชาวต่างชาติเองครับ ลือหนัก Lisa ปฏิเสธต่อสัญญากับ YG Entertainment จบไปแล้วนะครับสำหรับทัวร์คอนเสิร์ตรอบโลกของ BLACKPINK ที่สิ้นสุดไปกับคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายที่กรุงโซลกับคอนเสิร์ต สอง รอบสุดท้ายที่โกเชกสกายโดมในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันยายนต่อหน้าผู้ชม สามหมื่นห้าพัน คนครับ งานจบลงพร้อมกับความประทับใจมากมายครับ รวมถึงคำยืนยันของเจนนี่ BLACKPINK ว่า BLACKPINK จะเดินทางต่อไป และจะเป็น BLACKPINK ที่เจ๋งกว่าเดิมทำให้แฟนๆที่อาจจะกังวลว่านี่จะเป็นคอนเสิร์ตสั่งลาโล่งใจไปพอสมควรครับ แต่ที่เป็นประเด็นขึ้นมาก็คือสมาชิกชาวไทยอย่าง Lisa เองมีข่าวลือครับว่าปฏิเสธข้อเสนอการต่อสัญญาจากต้นสังกัดครั้งที่สองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตามรายงานข่าวนะครับ YG Entertainment ยื่นข้อเสนอ สี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ Lisa ได้บอกปัดข้อเสนอนั้นไปครับ ตามข่าวอ้างว่าตอนนี้บริษัทบันเทิงทั่วโลกพยายามเจรจาขอเซ็นสัญญากับเธอรวมทั้งบริษัทในไทยด้วยครับ ในขณะที่สมาชิกอีก สาม คนที่เหลือนะครับบอกว่าการเจรจากับ YG Entertainment เป็นไปได้ด้วยดีครับ โดยไม่ว่าข่าวจะมีพื้นฐานมาจากความจริงแค่ไหนนะครับแต่ที่แน่ๆก็คือหลังจากมีประเด็นนี้ออกไปหุ้นของ YG Entertainment ร่วงลงเกือบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีครับว่ากันว่ากลายเป็นวันที่หุ้นของ YG Entertainment ร่วงแรงที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้ครับประเด็นข่าวดังกล่าวนะครับทำให้ YG ต้องออกแถลงการกันเลยทีเดียวครับโดยโฆษกของ YG ให้ข่าวกับสื่อท้องถิ่นว่าข่าวดังกล่าวเป็นเพียงแค่ข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการและยืนยันว่าบริษัทยังคงเปิดโต๊ะเจรจากับ Lisa อยู่ขณะที่สื่อเกาหลีเองอ้างว่าแม้ทั้งสองฝ่ายจะเจรจากันอยู่แต่ก็ห่างไกลกับจุดลงตัวทั้งตัวบริษัทและตัวศิลปินเองครับซึ่งประเด็นการต่อสัญญาของสมาชิก BLACKPINK กลายเป็นที่พูดถึงมาตลอดในรอบปีที่ผ่านมาครับเพราะว่ากันว่าขณะนี้ BLACKPINK แทบจะแบกรายได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ YG Entertainment เลยก็ว่าได้ครับยังไงแฟนๆก็คงต้องติดตามกันต่อไปครับว่าเรื่องดังกล่าวจะจบลงอย่างไรและวง BLACKPINK จะเดินหน้าต่อไปหรือไม่ครับ และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ